ในทุกครั้งที่โปรแกรมปล่อยตัวอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆออกมา เราก็จะไปที่เว็บไซต์ แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาติดตั้งที่เครื่องใช่ไหมครับ ในขั้นตอนก่อนที่เราจะดาวน์โหลด เราจำเป็นที่จะต้องกรอกข้อมูลลงในช่องให้ครบนะครับ ไม่งั้นมันจะดาวน์โหลดไม่ได้ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่สะดวกที่จะกรอกข้อมูลซ้ำ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้กรอกข้อมูลไปแล้ว และในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแบบที่ไม่ต้องกรอกข้อมูลกันครับ อันดับแรกให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ไปที่มุมซ้ายบนครับ คลิกแล้วก็เลือกไปยังคำว่า Check for Update และโปรแกรมก็จะทำการเช็คว่ามีเวอร์ชันใหม่มาหรือยัง เมื่อโปรแกรมเช็คแล้วเจอว่ามีอัปเดตเวอร์ชันใหม่มา ก็จะแสดงหน้าต่างนี้ให้เราเห็นนะครับ เราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดที่นี่ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราก็ได้ทำการดาวน์โหลดโปรแกรมโดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปกรอกข้อมูลซ้ำอีก และวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งครับที่ทำให้เราสามารถที่จะประหยัดเวลาได้ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ